โน้มถ่วง เนื้อหนังมันก็ไปตามกาลเวลาเนาะ แรงโน้มถ่วงของโลก ใครก็ถ่วงไว้ไม่ได้แรงโน้มถ่วง ด้วยว่านหางจระเข้ ด้วยว่านหางจระเข้ แล้วก็ลงครีม คอนเทนต์มีอยู่รอบตัว เนื้อหนังมันก็ไปตามกาลเวลาเนาะ แรงโน้มถ่วงของโลก ใครก็ถ่วงไว้ไม่ได้ ใช้เขามานานแล้ว แล้วก็ลงครีม กับปาดนะคะทีนี้ แล้วก็ลงครีม ด้วยว่านหางจระเข้ แล้วก็ลงครีม รอผมแห้ง ไปได้ ไม่ต้องไปดัดให้เสียกระตัง ผมผมหยิกหรือผมยุ่งก็ไม่รู้ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะจ๊ะ ครีมทองตัว ครีมไม่ใช่ครีม ครีม ผมหยิกธรรมชาติ ด้วยว่านหางจระเข้ ถักคอด้วย ดูแลเขาซะหน่อย รอผมแห้ง ไปได้ เกินต้านกับแรง ครีมทองตัว ครีมไม่ใช่ครีม ครีม ถักคอด้วย ดูแลเขาซะหน่อย ด้วยว่านหางจระเข้ ด้วยว่านหางจระเข้ แต่ก็ลงครีม ไม่ต้องไปดัดให้เสียกระตัง ผมผมหยิกหรือผมยุ่งก็ไม่รู้ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะจ๊ะ คอนเทนต์ไม่อยู่รอบตัว ใช้เขามานานแล้ว แค่นี้ก็เสร็จละ ใช้เขามานานแล้ว ด้วยว่านหางจระเข้ แค่นี้ก็เสร็จละ เนื้อหนังมันก็ไปตามกาลเวลาเนาะ แรงโน้มถ่วงของโลก ใครก็ถ่วงไว้ไม่ได้ เนื้อหนังมันก็ไปตามกาลเวลาเนาะ แรงโน้มถ่วงของโลก ใครก็ถ่วงไว้ไม่ได้ ถักคอด้วย ดูแลเขาซะหน่อยถักคอด้วย ดูแลเขาซะหน่อย ใช้เขามานานแล้ว ผมหยิกธรรมชาติ แล้วก็ลงครีม ไม่ต้องไปดัดให้เสียกระตัง ผมผมหยิกหรือผมยุ่งก็ไม่รู้ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะจ๊ะ แล้วก็ลงครีม ไม่ต้องไปดัดให้เสียกระตัง ผมผมหยิกหรือผมยุ่งก็ไม่รู้ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะจ๊ะ ใช้เขามานานแล้ว ด้วยว่านหางจระเข้ คอนเทนต์ไม่อยู่รอบตัว ไม่ต้องไปดัดให้เสียกระตัง ผมผมหยิกหรือผมยุ่งก็ไม่รู้ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะจ๊ะ คอนเทนต์ไม่อยู่รอบตัว เสร็จแล้วก็มวย แกเป็นคุณยาย คุณยายสุดสวยอย่างนมถ่วง เสร็จแล้วก็มวย